เอาละครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มันโก้สาขา2พี่โตพี่ก้อง
ธุรกิจของคุณก้องห้วยไร่เขา
ครับ
ใช่ธุรกิจอันนี้สาขาอะไร
ของผมเหรอ
ใช่ของคุณไง
สาขา2
สาขา2 แล้วจะมีกี่สาขา
สาขาสองนะ
โอ้ยผมที่ผมเล็งไว้น่าจะมีหมื่นครับผม
สาขาเลยนะครับ
แต่พี่โตสาขาเนี้ยพี่ก้อง
ครับ
สาขานี้พิเศษกว่าสาขาอื่นครับเพราะว่ามันโก้สาขาเมืองเอกเนี้ย
ครับ
ใช่ใช่
เรามีเมนูพิเศษ เมนูอะไรพี่โต
อะไร
อะไรลูก
ขอขายของก่อน
ขายของก่อนลูก
ขายของก่อนแป๊บ no one drink it you can drink it อ้าว
You can drink it
คือผมได้ยินมาว่า
มอมยังเดอะแฟตสู้เขาลูก
พี่น้องชาวเมืองเอกเนี่ยเขาคอกาแฟนะ
ครับ ใช่
คอกาแฟทีนี้ผมก็เลยมี shoo we doo brew
โอ้ย shoo we doo brew
คือเป็น cold brew จาก shoo we doowa แล้วก็เนี่ยเอามามีขายที่นี่ที่เดียวที่
ที่มันโก้สาขาเมืองเอก
มันโก้ สาขาเมืองเอกทีเนี้ยอร่อยมากนี่ผม test มากับตัว
โอ้โหนี่คุณอะไรคุณชมของเด็กได้ยังไงจะให้ผมชิมดิ
คุณดูสีคุณดูสี
เออจริงจริงจริง
คุณดูสี
หน้าตาดีไหม
คุณดูสีคุณดูสี
หนวดเยอะไปหน่อยผมว่า
ไม่ใช่พูดถึงกาแฟ
คุณดูสี
เอาล่ะ
คุณดิ
สีก็อันหนึ่งความคุ้มค่าก็
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตทำไมมันเทแล้วมันพอดีเลยอ่ะ
ผมใส่ใจไง
โอ้โหนี่เดี๋ยวนะ
ถ้าเกิด
ใส่ใจได้
ไม่แค่มองใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจอ้ายเธอนะ
โอเค ใส่มองได้แค่ ใส่เดียวอ้ายหน่อยนะจะพาไปกินแกงหน่อไม้เอ้า
เฮ้ย
ฮะ
ครับ
เฮ้ย
ยิ้มสิยิ้มสิเวลาแสดงอะไรว่าอร่อยยิ้มสิ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมดีอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันนวลมันนวล
เฮ้ย เฮ้ยทำไมดีอย่างเงี้ย
ดีไหม
นี่นะฮะสาขาเมืองเอกนะครับ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
ที่พื้นที่สาธารณสุขนะครับติดกับเซเว่นนะครับ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
มันโก้สาขานี้นะฮะมีด้วยนะฮะนอกจาก โกโก้อร่อยแล้วเรามีนี่
ชูวิดูบรู
ชูวิดูบลู
ครับ
นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์จาก shoowedoowa ของพี่โต
ใช่ซึ่งทางผู้ใหญ่
ครับ
เจ้าของแบรนด์นี้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อจำยาก
ครับ เออฮะ
ทำให้มันง่ายหน่อย
อ่าฮะ
ผมได้สับขาหลอกให้ยากขึ้นกว่าเดิม
อันนี้ออกเสียงโคตรยากเลยพี่
ชูวิดูบรู นะครับมาก
คุณก้องคุณเป็นคนดื่มกาแฟไหม
ผมเป็นคนที่ดื่มกาแฟคนอื่น
ตัว นี้ดื่มกาแฟไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ถ้าดื่มปุ๊บเนี่ยเวลาพูดออกมา
แบบ
แบรนด์ผมจะเสีย
โอ้ยตอนนี้
แบรนด์ผมจะเสียเฮ้ยหอมมากจริงๆจริงผม
หอมมาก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 
ครับ งั้นผมขอชิมหน่อยเอาให้คนไม่กินนี่แหละชิม
เดี๋ยวนะฮะพี่โต
เพื่อป้องกันดราม่า
เฮ้ยเฮ้ยคนละคน
เฮ้ย ดูดิเป็นไง
มันเหมือนกาแฟเลยครับ
หมด
ถูกต้องของเขามันคือกาแฟ
ก็ถูกนะมันคือเดี๋ยวนะพี่โตแล้ว
ใช่ใช่
มันไม่เปรี้ยว
โคบูเนี่ย shoo we doo brew เนี่ยมันต่างกับกาแฟทั่วไปยังไง
มันเป็นกาแฟสกัดเย็นครับ ซึ
อ๋อ่
งมันจะมีอายุอยู่ประมาณ5วัน
อ่าฮะ
5วันเกินนั้นก็อยู่ได้แต่ว่ากลิ่
อ่าฮะ อ่าฮะ รสชาติจะเปลี่ยนไป
นเก่ามันจะออกมาซึ่งพอจะทำอันนี้เสิร์ฟแบบ คือแบบสดๆตลอดจะไม่มีมาสต็อก
หมายความว่าคุณจะมาซื้อที่นี่แบบสดๆตลอดทุกครั้ง
ใช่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 ถ้าเริ่มแบบเก่าแล้วเราก็เก็บกลับ
โอ้โห นะฮะเฉพาะสาขามันโก้สาขานี้นะครับเอาล่ะวันนี้ก็
ครับ
ครับ
งั้นผมขอลอง
เอา
อันนึงผมจะซื้อไปให้น้องผม
เฮ้ย
คุณเฮ้ย
น้องผม
โอเค
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใช่ไหมใช่หรอมีโปรโมชั่นอะไรป่ะ
คอกาแฟ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้
คุณส่งอย่างเดียวใช่ไหม
ผมส่งอย่างเดียว
คุณว่า
คุณก็ส่งอย่างเดียว
ผมมีหน้าที่
มันเจ๋งขนาดไหน
อะไรนะ
เราทำกันเองซื้อกันเอง
ใช่
ก่อน ทำให้ดีจริง
ทำเองกินกันเอง
ใช่
ซื้อกันเอง
ซื้อกันเอง
รวยเอง
รวยเอง
เจ๊งเอง
เฮ้ยไม่ใช่ รวยดิ
เอ
รวยกันเอง
มันต้องรวยดิมีแต่
อ ใช่
รวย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 
ความเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
ครับผม
นะฮะฝากไปด้วยชูวิดูบรูนะฮะ
ดูว่าเป็นไง มันโก้เป็นไง How was it
It's good แน่แน่
ขนาดถ้ากิ
เด็ดไม่โกหกครับ
นยังนั่งเป็นลิงเลย
นี่
แล้วถ้าลูกคุณกินบ่อยๆนะ
จะเป็นไง
ลูกคุณจะกลายเป็นลิง
เฮ้ยลิงฉลาด
เอาลิงฉลาดแล้ว
ลิงฉลาด
แต่
อ๋อ
ใครไป
เป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าสาขาแรกเรา มีพี่ๆน้องๆ
ถล่มทลายนะสาขาแรกเราถล่มทลาย
อุ้ยขายดีมาก
ถล่มทลายมาทีนี้ทำให้สาขา2เลยต้องให้ มีแขกรับเชิญพิเศษให้
ใช่
The Fat มาเลย
The Flash นี้ The Flash มา
ใช่ The Fat มาจากอเมริกา
แล้วสาขา3ที่ไหน
สาขา3อยู่ที่โอ้โหยังไม่อยากจะบอกถ้าบอกเซอร์ไพรส์แน่นอนงั้นขอบอกเลยดีกว่า
ก็คือ เราจะขยับ
อ่ะเข้าเมือง
เราขยับไปเรื่อยเพราะว่าที่ปทุมใช่ไหม
ใช่
สั่ง Grab
ใช่
สั่ง Grab ไปเนี่ยค่าเครื่องดื่มเนี่ย200
200
ค่ารถเนี่ย500ซึ่งมีคนว่าสั่ง
<laughs> แต่มีคนสั่งนี่คนนี้ครับแล้วไปถึงไงน้ำแข็งละลาย
คือคนที่สั่ง ใช่
น้ำแข็งละลายนิดหน่อยครับอุ้ย
นิดหน่อย
แต่จริง
แป๊บเดียวเร็วจริงเร็วจริง
มีหลายคนสั่งแล้วก็อยากให้ไปอยู่ในเมืองไวๆอะไรเงี้ย
แล้วยังไงต่อ
ก็เลยคิดว่าสาขาที่3น่าจะอยู่ที่
กลางเมือง R
ที่ไหน C
A
รอติดตามครับผม
เจอกันนะครับ15 สิงหานี้ RCA
RCA ครับ เชิญสถานีครับผม
และก็สาขาต่อไป
สาขาต่อไปไม่ต้องห่วงครับทั่วประเทศไทยแน่นอน
ครับ ครับ
นี่
แต่ตอนนี้ที่เรายังไม่บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดเยอะๆสาขาถ้ามันไม่อร่อยเราไม่ขายต่อ
ครับ
ต้องให้มันอร่อยก่อน
แล้วตอนนี้อร่อยยังครับ
โอ้โหสุดๆไม่
นี่
นี่
ต้องใส่ผงชูรสก็อร่อย
เฮ้ยจริงเห็นพี่ก้องบอกว่ามีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์เพียบเลย
ในแฟนเพจผมขอเยอะมากนะครับผมก็เลยบอกว่าใจเย็นๆ
อืม
อืม
ขายแน่นอนแต่เราต้องสร้างคุณภาพที่ดีก่อนค่อยขายไม่ใช่ว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยมีคนจะซื้อขายแต่ว่าเราจะไม่แน่นอนว่าคุณภาพของบริษัทเราเป็นไง
ถูกต้อง ถูกถูกถูก
ผลิตภัณฑ์เราอร่อยไงคือเรากินกันเองเราพูดยังไงก็ดูดีไปหมดอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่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 
ต้องลองชิมเราเพราะฉะนั้นเราต้องขยาย ให้คนอื่นได้ชิมก่อนครับ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะฮะก็เหมือนกันพี่โตก็บอกกันเพื่อนๆทางภูเก็ตใช่ไหมสนใจเลยใช่ไหมพี่โตบอกเขาใจเย็นนิดนึง
อืม ใช่ครับ
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแบงคอก
อ่ะนะฮะวันนี้ก็อย่าลืมนะฮะ
ขอรอดไหมขอรอดไหมขอรอดไหม
ชูวิดูบรูนะฮะ
เออ ดูไปดูบรู
ที่นี่ที่เดียวนะฮะสาขาเมืองเอก
แลบ ไอ้ลูกอีกทีนึงลูก1 2 3 แลบเยี่ยมมากลูก
มันโก้นะวันนี้นะมันโก้ X กับชูวิดูวานะฮะแต่วันนี้ชูวิดูวามาเสิร์ฟ
อีก ขออีกทีเดียว one more one more
ในเมนูที่เรียกว่า
แลบชูวิ
ชูวิดูบรูขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ สวัสัดีครับ
บขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่วัดสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแปดครับอุ้ยอันนี้อร่อย